เอาล่ะ
ครับ เอฟ ซี บัดนี้ปู่เพิ่น
ไปเขามากเขาก็มาพอกันแล้วล่ะ
บิณฑบาต ครับผม
พากันไปเลี้ยง
เปลี่ยนผ้าแล้วบิณฑบาตครับผม
โอ้ โอ้ยสำบวชให้ไหมล่ะจะเฝ้าศีลเด้อขนาด ใช่ไหม
<laughs> ครับผม
ทำพระบวชไหมล่ะ
ครับผมใจบาตรพอกัน
เฝ้าศีลเด้อ
เพิ่นบ่ให้ว่าบวชบ่สิเอาเมียบ่ผ่าน โทรไปรอดเพิ่นว่า ห้ามว่าหลายหลวงพี่
ครับปู่บิณฑบาตครับผม เป็นเป็นผู้รับกฐินครับ บัดนี้ใส่บาตรเงิน <laughs> โอ้ นี่กองกฐินครับผม บริขารกฐินครับ หลวงปู่รวย เพิ่นบิณฑบาตเพิ่นใส่เปลี่ยนผ้าแล้วเพิ่นเป็นผู้รับกฐินครับผม สาธุอ่าอืม แค่นี้ได้ครับ เอฟ ซี ครับผม